สำหรับชาวราศีมังกร ในเดือนมิถุนายนนั้นจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรามารับฟังกันเลยครับ โดยเริ่มจากดาวอาทิตย์กันก่อนนะครับ ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภ นั่นหมายถึงในขณะนี้ชาวราศีมังกร มีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนว่าอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งไหน ก็จะสามารถระบุได้ว่าไอเดียที่ผุดขึ้นนั้นเป็นในเรื่องไหนนั่นเอง หลังจากกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมถุน อาทิตย์อยู่ในมุมอับเล็กน้อย ซึ่งอาจทำให้ความกระตือรือร้นที่มีอยู่นั้นเบาบางลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นและกำลังแก้ไขอยู่ก็จะพบทางออกต่อปัญหาเหล่านั้น เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการรื้อของเก่าใส่ของใหม่ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ประกอบการ ดาวอังคารสำหรับชาวราศีมังกร อยู่ในเรือนโชคลาภและเรือนพันธุ จะมีการเคลื่อนย้ายในช่วงของวันที่ หก มิถุนายน เข้าสู่ราศีสิงห์ นั่นหมายถึงในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของการงาน บ้านช่องที่อยู่อาศัยสถานที่ประกอบการ อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ให้ระมัดระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน หากมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ชำรุดแล้ว ภายในบ้านเป็นการแก้เคล็ดครับสำหรับดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือดาวพุธ ในขณะนี้สถิตอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภ ดาวพุธนั้นเป็นดาวของความโชคดีของชาวราศีมังกร ทำให้มีมิติใหม่ๆในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานเกิดขึ้น ผมเองเห็นว่าโลกในทุกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลังจากมีระบบ เอ ไอ หรือแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นมากมายในแต่ละวัน ส่งผลให้วิถีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก สำหรับชาวราศีมังกร ดาวแห่งความโชคดีในช่วงนี้เปิดรับโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้น อีกทั้งหลังจากวันที่ สาม มิถุนายนจะเข้าสู่โหมดของการเปลี่ยนแปลงแบบจริงๆจังๆ หากใครมองแนวทาง ลู่ทางในการปรับปรุง วิธีการกลยุทธ์ในการประกอบอาชีพ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงลงน้ำหนักกับสิ่งใหม่ๆ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ ดาวศุกร์เป็นดาวการงานของชาวราศีมังกร ในขณะนี้สถิตอยู่ในตำแหน่งของสังคมและการติดต่อพูดคุยเจรจา ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีครับ หากแต่ว่าอาจมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หลังจากวันที่ สอง มิถุนายนเป็นต้นไป การงานจะเดินเข้าสู่ตำแหน่งราศีเมษ ส่งผลดีสำหรับชาวราศีมังกร เพราะดาวการงานนั้นเคลื่อนย้ายเข้าสู่ตำแหน่งของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยหรืออุปถัมภ์ การงานอยู่ในเรือนคู่มิตร ทำให้เกิดความสะดวกราบรื่นและง่ายดาย ความมุ่งหวังตั้งใจเป็นไปได้ดังใจปรารถนา ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีมังกรเองนั้น ในขณะนี้สถิตอยู่ในตำแหน่งราศีมีน ซึ่งเป็นตำแหน่งของสังคมและการติดต่อเจรจาทำให้ชาวราศีมังกรนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมีการเดินทางเคลื่อนไหว ชีพจรลงเท้า ชีวิตเกี่ยวกับคนหมู่มากหมู่ใหญ่ งานประเภทออนไลน์ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ดาวการเงินของชาวราศีมังกรในช่วง สิบแปด ปี ถือว่าเป็นจุดที่เข้มแข็งมากที่สุด เนื่องจากดาวราหูโคจรกลับมาอยู่ในเรือนการเงิน ซึ่งเป็นตำแหน่งของความมั่นคง ทำให้อาชีพของชาวราศีมังกร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาชีพที่เกี่ยวกับต่างชาติ Import Export เจริญรุ่งเรือง อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยว มัคคุเทศก์ บริษัทท่องเที่ยว กำลังมาแรง ครีเอเตอร์ สายท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ สำหรับชาวราศีมังกร ซึ่งรักในความเป็นอิสระโดยพื้นดวงอยู่แล้ว จึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับอาชีพดังกล่าว ดาวพฤหัสสำหรับชาวราศีมังกร สถิตอยู่ในตำแหน่งราศีเมถุน ดาวพฤหัสนั้นเป็นเจ้าเรือนภพสังคม เมื่อมาสถิตอยู่ในตำแหน่งของราศีเมถุน จึงบ่งบอกว่าสภาพสังคมของชาวราศีมังกรจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่ย่ำอยู่กับที่ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น ระมัดระวังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ การทำอะไรที่เป็นหุ้นส่วนต้องรอบคอบ ปัญหาอุปสรรคสำหรับชาวราศีมังกรจะถูกขจัดให้หมดไป และนี่คือเรื่องราวโดยสังเขปของชาวราศีมังกรนะครับ และเช่นเคยครับในตอนท้ายคลิปผมมีความจริงบางอย่างจะมาเล่าสู่กันฟังครับ จากประสบการณ์ชีวิตในการทำงาน ผมเห็นคนดวงดีมาหลายคน แต่เส้นลายมือนั้นกลับไม่ดีเหมือนดวงของเขาเลย ไม่มีเส้นวาสนา ไม่มีเส้นอุปถัมภ์ มีแต่เส้นหลักๆ คือเส้นชีวิต เส้นความคิด และเส้นหัวใจเท่านั้น ดังนั้นชีวิตของเขา การที่จะได้อะไรมานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องต่อสู้ดิ้นรนอยู่พอสมควร อันนี้จึงชวนให้แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมดวงชะตาจึงไม่สนับสนุนส่งเสริมอย่างที่ควรจะเป็น ผมเคยเห็นสุภาพสตรีบางคน ผิวพรรณและใบหน้านั้นงดงามเงินเดือนสูงลิ่ว เป็นคนจีน ทำงานอยู่เมืองใหญ่ของประเทศจีน ผมซึ่งได้มีโอกาสไปดูดวงในเวลานั้น เห็นเส้นลายมือของเธอยุ่งเหยิง ดวงชะตาชีวิตก็ไม่โดดเด่น แต่โหงวเฮ้งนั้นไม่ธรรมดา จัดว่าสวยทั้งรูปร่างและหน้าตา เหมาะสมกับอาชีพประชาสัมพันธ์ บริษัทเครื่องสำอางขนาดใหญ่ นั่นจึงทำให้เธอมีรายได้สูงมาก อันนี้ก็ชวนให้คิดว่า ดวงชะตาพื้นๆ เส้นลายมือก็ยุ่งเหยิง แต่โหงวเฮ้งเต็มเกินร้อย ผมเคยเห็นคนที่มีดวงชะตาที่จัดว่าดีทีเดียว ไม่ใช่คนไทย อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน เส้นลายมือนั้นก็สวยงาม แต่โหงวเฮ้งไม่มีจุดไหนส่งเสริมเลย คิ้วก็ตก ตาก็ตี่ จมูกก็แบน ปากก็หนา แต่กลับได้เป็นใหญ่เป็นโต หากแต่ว่านิสัยนั้นไม่ค่อยเอาการเอางาน ทำให้เป็นที่หนักใจของผู้ที่เป็นบิดา อย่างนี้ผมก็เห็นมาแล้ว ดังนั้นแล้ว เวลาที่ผมจะทำการทำนายดวง จึงต้องใช้สามองค์ประกอบใหญ่ๆ หนึ่ง เราเกิดภายใต้ดวงดาวอะไร จัดเรียงตัวกันแบบไหน ส่งคุณให้กับชีวิตอย่างไร โดยใช้หลักการที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ทรงได้วางรากฐานไว้ เรียกว่าวิชาโหราศาสตร์ คำนวณดวงดาว จากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด เพื่อที่จะวางลัคนา สอง ผมจะใช้ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ที่เชียงใหม่ ซึ่งใช้ประกอบอาชีพมากว่า ยี่สิบห้า ปี นั่นคือวิชาว่าด้วยเรื่องของเส้นลายมือบนฝ่ามือ โดยตำรานี้เขียนมากว่าร้อยปีแล้ว จากการรวบรวมตำราที่มีมาแต่โบราณนับพันปี มาจัดหมวดหมู่เข้าเล่ม โดยผู้เรียบเรียงคืออาจารย์หลวงวุฒิรณพัฒน์ วิชาของท่านสอดคล้องกับวิชาโหราศาสตร์ โดยบนฝ่ามือของคนเรานั้น หากจะแบ่งเป็นช่องๆ ก็สามารถแบ่งได้ทั้งหมด สิบสอง ช่อง เช่นเดียวกับจักรราศี และในแต่ละเดือนชีวิตจะเดินไปตามช่องต่างๆ บนฝ่ามือ ตรงนี้จากการทดสอบทดลองและใช้เป็นอาชีพมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ให้ความแม่นยำเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงเราจำเป็นจะต้องมีฝ่ามือเป็นองค์ประกอบให้เห็นด้วยนะครับ สาม เป็นความจริงที่สังคมเปิดโอกาสกว้างให้กับผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาดี แต่กระนั้นก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของบุคลิกภาพ ความชาญฉลาด สติปัญญา ไหวพริบและปฏิภาณ หากแต่ว่าสิ่งเหล่านี้หากมันเกิดขึ้นพร้อมกันได้ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดียิ่ง ในเรื่องของโหงวเฮ้งสามารถส่งเสริมได้ และยังสามารถบอกได้ว่าในช่วงชีวิตณขนาดนี้อยู่ตรงส่วนไหนของใบหน้า เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมจุดดังกล่าวให้เด่นที่สุด ให้ดีที่สุด คำว่าสมดุลบนใบหน้าทำให้เกิดความน่ามอง และสิ่งเหล่านี้สามารถส่งเสริมได้ทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้ว่าในช่วงชีวิตขนาดนี้อยู่ตรงส่วนไหนของใบหน้า และจะส่งเสริมอย่างไรให้ดีที่สุดครับ และนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์จากการทำงานให้ทุกท่านได้ฟังครับ ส่วนผู้ที่สนใจในการดูดวงชะตาแบบเจาะลึกก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรศัพท์และ คิว อาร์ Code ซึ่งผมได้แปะเอาไว้หน้าคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันทุกวันนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสพบกันในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ช่องโหราสาระผมดอกเตอร์สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ